ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยก่อนการประชุมครม.สัญจรด้วยนะคะ โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับการลาออกของคุณกฤษฎาจีนะวิจารณะ
อืม
รัฐมนตรีช่วยว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ล่าสุดท่านนายกบอกแล้วนะคะ ว่าหนังสือลาออกของคุณกฤษฎาเนี่ยมีผลแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้จะต้องคุยกันในวงครม.สัญจรที่เพชรบุรีเพื่อหารือเรื่องนี้ด้วย
ครับ อืม
นายกเศรษฐาทวีสินพูดถึงการลาออกของคุณกฤษฎาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งนะคะบอกว่ามีผลแล้วมีผลทันทีแต่ขณะนี้ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเชื่อว่าจะได้คุยกันในการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเพชรบุรีน่าจะได้หารือกันเรื่องนี้
ใช่ครับขณะเดียวกันก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของทัวร์นกขมิ้นสี่บุรีใช่ไหมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านนายกเองก็บอกว่าการจะลงพื้นที่สี่จังหวัดบุรีเนี่ยเป็นการกระชับความสัมพันธ์พรรคร่วมหรือเปล่านักข่าวถามท่านนายกเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านนายกบอกว่าเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับซึ่งนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมีอยู่แล้วที่จะไปในทุกภาค แม้ตนเองเป็นนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยแต่ว่าการลงพื้นที่ร่วมกันกับพรรคเราพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับก็ต้องทำแล้วก็ย้ำว่าหลักการใหญ่คือการดูแลประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นการลงพื้นที่สี่จังหวัดรอบนี้เนี่ยก็ไป ดูแลประชาชน ไม่ดูว่าตรงไหน สามารถช่วยอะไรได้บ้าง คือไปดูว่าตรงไหนสามารถช่วยอะไรได้บ้างนายกว่าแบบนั้นนะครับส่วนเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าการอยู่ร่วมกันหลายๆพรรคก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วเห็นว่าเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยจะทานข้าวด้วยกันนะที่บ้านของคุณประภัสร์โพธสุธน
อืม
เลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาด้วยนะครับอืม
ค่ะ ก็จับตากันนะคะหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะคำถามสำคัญคือหลังจากที่การลาออกของคุณกฤษฎามีผลแล้ว
อืม
หลังจากนี้ในวงประชุมครม.สัญจรวันอังคารนี้ที่จะพูดคุยกันจะคุยกันเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคุณกฤษฎาเนี่ยมาในโควต้าของรวมไทยสร้างชาติ
อืม ครับ
อาจจะต้องมีการขยับไหมอ่าเอาคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยแทนหรือเปล่าเพราะมันว่างลงหนึ่งตำแหน่ง
อืม อืมอืมอืม ครับ
แล้วคนของรวมไทยสร้างชาติใครมีโอกาสจะเข้าวิน
อืม กระทรวงการคลังนี่เหมือนกับเพื่อไทยตอนนี้เขาเบ็ดเสร็จเลยใช่ไหม
เบ็ดเสร็จเลย
เบ็ดเสร็จเลยเออเอออ่ะ
ใช่ ค่ะมีรัฐมนตรีช่วยก็คือเป็นคนของเพื่อไทยหมดเลย
อืมเดี๋ยวรอดูกันนะครับความสัมพันธ์นี่หลายเรื่องนะทั้งกระทรวงการคลังเองอะไรอีกนะกัญชาอีกอะ
กัญชากับภูมิใจไทยใช่ไหมเออ
เออเออ เอออ่ะทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันครับคุณผู้ชมมันมีประเด็นเรื่องของเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานสารเคมีที่มาบตาพุดใช่ไหมครับที่เราจับตากันตั้งแต่เมื่อวานนี้ปรากฏว่าท่านนายกเองก็เป็นห่วงนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็บอกถึงการเยียวยาเหตุการณ์ไฟไหม้ถังเก็บวัตถุ ที่เป็นสาร ไพโรไลซิสแก๊สโซลีนของบริษัทมาบตาพุดแท้งเทอร์มินอลจำกัดเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าไฟจะดับไปแล้วแต่ตอนนี้สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเข้าไปดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะ นิคมอุตสาหกรรม บริษัท เอส ซี จี หรือว่าสยามซีเมนต์กรุ๊ปเป็นผู้รับผิดชอบเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องของภัยพิบัติหรือว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยยกเลิกไปแล้วเพราะคุมไฟได้แล้ว
อืม
นายกยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าได้เน้นย้ำทุกภาคส่วนเฝ้าระวังป้องกันปราบปรามในแง่ของโรงงานต่างๆให้เป็นไปตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด แล้วก็การเข้าไปควบคุมเพลิงจะต้องมีมาตรการในการดับไฟให้มีการซักซ้อมอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญมาตรการการเตรียมความพร้อมรับมือต่างๆลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับโรงงานและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบ
ค่ะ
ช่วงนี้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับเออก็เลยแบบ
บ่อยเนาะ อืมนะคะ กระทบกับประชาชนน่ะ
น่ากังวลกันอะ
ใช่ โดยเฉพาะหลายคนที่มีบ้านอยู่ใกล้กับโรงงานสารเคมี
เออ
ตอนนี้ก็เริ่มกังวลรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยแล้ว
อืม
ไม่รู้มันจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้กับโรงงานที่อยู่ใกล้บ้านของตัวเองหรือเปล่า
อืม
ก็เป็นงานหนักของรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณพิมพัทราวิชัยกุลเหมือนกันนะคะว่าจะมีการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์เหล่านี้อย่างไร
ใช่ครับ อืมอืมอืม คือมันน่ากังวลตรงที่พอเราอยู่ใกล้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมแล้วพอมันเกิดขึ้นทีเนี่ยโอ้โหผลกระทบมันกว้างมากอะ
อ่าใช่ค่ะ เยอะเนาะ อ่า
แล้วห่วงสำคัญคือสุขภาพนะครับ
ใช่เห็นว่าเมื่อวานนี้ก็มีโรงงานกัญชาไฟไหม้ด้วยนี่ใช่ไหมที่ชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อน
อืม
เห็นบอกเมากันไปเลยทีเดียว
โอ้โห น่าห่วงจริงๆมาครับฝากกันไว้อ่ะสรุปกันนะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเราถามกันใน
<laughs> อ่า
Facebook YouTube นะครับในโลกออนไลน์ปรากฏว่าเห็นด้วยกันส่วนใหญ่นะ
โอ้โห หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นำโด่งเลยนะ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ ใช่ครับ
ไม่เห็นด้วยเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สนใจ
เออ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยนะคะ
อ่ะทั้งหมดนี้คือเก็บตกจากเนชั่นนะครับคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับตลอดเกือบเกือบชั่วโมงนี้นะครับวันจันทร์เจอกัน เก้าโมงห้าสิบ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ